บัวเอ้ย คนอื่นเขาจะหมดแรงกันหมดแล้ว
หลวงพี่
เราเนี่ยไม่มีหมดแรงกับใครเขาเลย
โอ้โห
พักก่อนพักก่อนครับหลวงพี่ นี่เราก็ เดินทางมาไกลแล้วนะครับหลวงพี่
อืม
แต่ว่าบัวว่าหลวงพี่พักก่อนดีกว่าครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย
อ่า
พักก่อนนี่ กระท่อมหลังนี้ ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นกระท่อมร้างแต่ว่ามันก็พอจะนอนได้อยู่นะครับหลวงพี่ งั้นหลวงพี่รอบัวอยู่ที่นี่แล้วกันเดี๋ยวบัวกับพี่พายอะไรแล้วก็พายเบนซ์ แล้วก็พายสับปะรดเนี่ย จะไปดูผลไม้แล้วก็จะไปตักน้ำมาให้หลวงพี่ด้วยครับ
นี่พายบัวจริงๆหลวงพี่เนี่ยก็เป็นห่วงทุกคนเลยนะเพราะยังเด็กๆกันหมดเลย
โอ้ยหลวงพี่จะมาห่วงอะไรบัวแล้ววิชาอาคมอะไรบัวก็พอจะมีอยู่นะครับหลวงพี่
หลวงพี่ไปเองไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่เอาอะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปเจอผู้หญิงก็ลืมน้องอีก
หลวงพี่เป็นพระเนี่ยบวชอยู่เนี่ยถือศีลกินเจ
เป็นพระ เป็นพระ
ไม่มีหรอกเรื่องสีกุ้งสีกาอะไรไม่เคยยุ่งเกี่ยว เอาเดี๋ยวงั้นรีบไปรีบมาเดี๋ยวจะรอที่นี่
สาธุสาธุครับหลวงพี่
เออ
งั้นหลวงพี่รออยู่ที่นี่แล้วกันครับเดี๋ยวบัวไปกับพี่พายอะไรนะ
เอาไปไป
ไปพายสับปะรดไปกับบัวหรือเปล่า
ไป
เห็นไหมเนนต้องสำรวมอย่างนี้ครับหลวงพี่
<laughs>
เป็นเนนลิเกเนนลิเก
นะ
เอาไปไปเดี๋ยวหลวงพี่รอ
เดี๋ยวบัวรีบครับหลวงพี่ไม่นานครับเดี๋ยวบัวรีบกลับมา
รีบไปรีบมา เออไปไป
มาครับหลวงพี่
อย่าลืมนะไปหาผลไม้
ครับหลวงพี่
กีวีสีทองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครอะ
ไอ้พานบุญ พานบุญ
ไม่ใช่
นี่พานบุญ
พักก่อนพี่โอ้โหในป่านี่ ลึกจังเลยอะยังไม่เจอทานน้ำยังไม่เจอผลไม้เลยเนี่ย
โอ้โห
แต่จะได้ผลไม้ไปให้หลวงพี่พายเพชรไหมเนี่ย
นั่นน่ะแชร์
พักก่อนพักก่อน
แย่ละ
บัวเดินไม่ไหวแล้ว หึ
ใครครับมันเดินเตะก๊อกน้ำเปล่านะ
ในป่าจะมีก๊อกน้ำได้ไงเรา
เออ ไหลจอกจอกอ่ะ
ไปกันเตอแม่เจ้า
อุ้ย
ไปแต่ลูก ข้าเจ้าว่าเราใกล้ถึงแล้วแม่เจ้า ไปกันนะเจ้า
อุ้ย
ได้ยินเสียงไหม
รีบไปแต่ลูกแวนแก้ว
เสียงคนใช่ไหม
เสียงผู้หญิงเฮ้ย
ไปเตอ
แถมมีปิ่นล่วงอยู่
เขาทำล่วงไว้
โอ้ยข้าเจ้ายินเสียงน้ำแล้วเจ้า
จะต้องมีคนอาบน้ำอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
แต่ฟังเสียงดีๆนะฟังเสียงดีๆเนนได้ยินไหม
ใกล้ถึงแล้วแม่เจ้า
เหมือนเป็นเสียง
แม่อยากเล่นใจจะขาดแล้วเจ้า
เสียงน้ำตกอ่ะเสียงทานน้ำอ่ะ
ไปเตอ
ไปดูดีกว่าจะได้หายข้องใจถ้าเกิดว่า
โอ้
ใกล้ถึงแล้วเจ้า
เป็นน้ำตกเป็นทานน้ำก็จะได้ตักน้ำให้หลวงพี่ไง
อ๋อ
นะไปดูไปดูไปดู
แต่ว่าถ้าเกิดเจอโอ้ยเจอผู้หญิงอยู่
ไปเตอแม่เจ้ารีบไปแต่ลูก จะถึงแล้วเจ้า
ไปเล่นน้ำกันนะ
อาจจะไม่ใช่เสียงคนก็ได้
อ่ะ
หรืออาจจะเป็นเสียงคนก็ได้ไง
เอ๊ะเอาก็ถ้าเป็นเสียงคนเราก็ยังไม่ต้องไป
จะถึงแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
รอให้เสียงเงียบก่อนก็เป็นเนนเดี๋ยวบัด
ไม่เอาจะไปตักน้ำไงบัวไปดูอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
เผื่ออาจจะไม่ใช่คนก็ได้
ไปกันเถอะ
อย่าเพิ่ง
อาจจะเป็นกุ๊กโกก็ได้
อยากเล่นน้ำแล้ว